โอเคครับสวัสดี วันนี้ก็มาอยู่ใน Skibidi Tower Defense ไปเล่นหลังไมค์มาได้ตัวฟาร์มเงินกับตัว นี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ก็เพื่อน หิวข้าวนะเพื่อน เอ้าโทษที พอดีจะอัปเกรด ผมไม่รู้ผมเปลี่ยนเสียงผมเป็นเสียงเด็กนะ เสียงเด็ก
ฮัลโหล
มันจะไม่ได้ยินเสียงผมเอา
อืมอืม
ปรับหน่อยแล้วกัน
อืม
สุดยอดมากเลยพวก เราไม่น่าจะเป็นตัวยิงปืนนะ
เออ แล้ว แล้วทำไม่จ่ายหมดอ่ะ
สุดยอดเลย
เออเออ เออ
ไปกันต่อเลย
อืม ผ่อนโจ๊ก
เขียนกรอกไว้เพื่อนจะโซโล่อยู่แล้ว
ผ่อนโจ๊กถังหนึ่ง340ถังหนึ่ง ได้ตังครึ่งนึงไม่ได้ครึ่งนึง
Easy Easy โอ้มันจะโดนปราบแพ้ตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย เอ้ย โอเคครับ เดี๋ยว เอาตัวนี้ก่อน สองตัววิ่งดิ สองตัว เนี่ยมันชอบค้างอะ <coughs> จะค้างทำไม คุณค้างผมไม่ชอบ แค่ไหนโจมตีรู้ฮะ ขออภัยในความแหลกด้วยเพราะมันแหลกจัดจัด แหลกมากๆเลย โอเค เอาไป เอาไป โอ้ย มันแหลกด้วยขออภัย ไปแล้ว โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จะมาอะไรไวจัง เอ็งมาไวเกิน นี่มาไวเกิน เอ็งมาไวไปเพื่อนเอ็งมาไวไป เอ็งมาไวไป มาไวไป เออ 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 น่าจะต้องมีทีวีแมน เนี่ยแบบทุกตอนที่ก็ไม่ยอมออกมา ไม่ช่วยอะไรหรอก น่าจะตรงนี้ มีใครว่าผมควรวางตัวฟาร์มกลางมั่ง จะตัดไปตอนที่เว็บ25เลยแล้วกัน จะตัดไปตอนที่เว็บ25เลยแล้วนะ เว็บ25โอเค เราก็ตัดมาตอนที่เว็บที่26เลยแล้วนะ วางไม่ได้แล้ว วงเองใหญ่มากเพื่อน ว้าว ชนะ เย้ ฮะ โอเค แป๊บนึงนะทุกคนใกล้ชนะแล้ว ไอตอนนี้แหลกมากๆเลย ตอนนี้เป็นตอนที่แหลกที่สุด โอ้ดู Skibidi ดิ พันล้านเลยมั้งเนี่ย ไม่ต้องมาไอใส่แว่น ไปไกลๆเลยไปไกลๆ เจ้าใส่แว่นไม่ต้องมา มากันนับไม่ถ้วน มากันไม่หยุด ก้อนโบโลน่าเต็มเลยทุกคน ก้อนโบโลน่าเต็มเลย ถ้ากำจัดกองนี้ได้มันก็ไม่แหลกแล้ว เย้ชนะแล้วทุกคน สุดยอด โอ้ เย้ เย้เย้เย้ โอ้ my god
อาร์ตเขาออกมาแล้วนี่นะ อาร์ต ถางหญ้าอยู่ข้างบ้านหนูให้การถามลุง ลุงรับจ้างถางหญ้าเหรอ
ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน
แล้วหนูจำเสียงได้
บาย ลาก่อน
น้าบอกคิดว่าใช่
ลาก่อนนะบาย
อย่าออกมาอีกทีตอนนั้น